อย่างทริปของผมเนี่ยเราไปถึงค่อนข้างดึกเพราะว่าตัวเขาเข้าเมืองมาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆก็เรื่องอินเทอร์เน็ตนั่นแหละตอนนี้มันก็มีหลาย choice เหมือนกัน choice แรกเนี่ยเป็น choice ที่ง่ายที่สุดแต่อาจจะแพงที่สุดก็คือวิธีการซื้อโรมมิ่งไปจากประเทศไทยค่ายมือถือต่างๆเขาจะมีการซื้อโรมมิ่งอยู่แล้วมันจะดีก็ตรงที่ว่าเพื่อนๆเกิดเออจะต้อง login อะไรก็ตามแต่ที่มันต้องส่ง เอส เอ็ม เอส โอ ที พี อ่ะมาที่เบอร์เก่าของเราอะนะครับมันก็จะสะดวกดีในกรณีนั้น แต่ว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ได้ใช้อะไรพวกนั้นนะแอปพลิเคชัน ไลน์ โทรหาอะไรปกติเนี่ยผมก็มองว่า option นี้แพงไปสักนิดนึง option ถัดไปก็จะเป็นเหมือนกับพวก SIM to File หรือว่าประเภทว่าซิมอื่นๆ เราสามารถซื้อได้จาก Shopee Lazada อะไรก็ตามแต่ แล้วก็มีประเภท eSIM ด้วยนะครับ อันนี้ก็ราคาที่ย่อมเยาลงมา แล้วก็อินเทอร์เน็ตในปริมาณที่คุ้มค่า สามารถที่จะเตรียมตัวก่อนที่จะไปถึงได้ ก็ไม่ต้องไปลุ้นเอาที่สนามบิน อันนี้ก็เป็น option ที่แพงรองลงมา option ที่ผมอยากจะนำเสนอเนี่ยคือว่าเป็นการไปซื้อซิมที่สนามบิน หลังจากผ่านตมออกมาเสร็จเนี่ยนะครับ ข้างหน้าเนี่ยมันก็จะมีเคาน์เตอร์ในการขายซิม
ก็คือเคาน์เตอร์นี้ อันนี้สนามบินคันไซนะ นี่นะครับซิม Wi-Fi ลองถามดูว่าตัวแบรนด์ที่เขามาเปิดที่บูธเนี่ย มันไม่ใช่แบรนด์ของ network นะครับ ก็ยกตัวอย่างง่ายๆก็ เอ เอส ทู อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นมาเปิดบูธเป็นตัวแทนมาเปิด เพราะงั้นเนี่ยตอนจะซื้ออะคุณก็ถามนิดนึงว่าเฮ้ยอันเนี้ยเป็นของแบรนด์ไหน แล้วก็ลองเรา prefer แบรนด์ไหนอะไรอย่างเงี้ย จะบอกว่าอินเทอร์เน็ตอะถ้าซื้อจากที่เนี่ยคือมันจะค่อนข้างจะโอเคกว่ามากนะครับ ถ้าหากในกรณีที่แบบไม่ได้อยากได้รับ โอ ที พี เวลาที่จะใช้แอปในไทยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าไม่ต้องการใช้อะก็มาซื้อซิมหรือใครมีสองซิมอะก็คือใส่ไปเลย แล้วก็จะได้อินเทอร์เน็ตที่ค่อนข้างจะดีกว่ามากๆ
สองวันเนี่ยตกลงอยู่ที่พันกว่าบาทนะครับ ซึ่งถ้าไซส์โรมมิ่งเนี่ยก็น่าจะแพงไปมากกว่านั้น แล้วก็อีกอย่างคือน่าจะได้อินเทอร์เน็ตน้อยกว่าเดิมด้วยซ้ำไป สัญญาณไม่ดีนู่นนี่นั่นบ้าง เพื่อนๆก็ลองเลือกดูว่าเป็น option นะครับว่า หนึ่ง สอง สามเนี่ยอะไรดีที่สุด